นะครับแล้วก็มีเครื่อง
สวัสดีครับ เราก็มาชมลุงถิ่นนะครับ
บำรุงร่างกายนะครับ
ลุงถิ่นนะครับ
ครับสวัสดีครับ
มืดมืดครับมืด
มืดบ่
นี่ก็ลุงถิ่นนะครับลุงถิ่นน
ครับสวัสดีครับ อันนี้ FC สั่งมาให้นะครับ
ำน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืช
น้ำมันพืชน้ำมันหอย
น้ำมันพืช น้ำมันพืช5 ขวดนะครับ
ซอสซีอิ๊วน้ำปลา
แล้วก็กระเทียมก็มีครับอันนี้กระเทียมครับ
รสดีผงชูรส มีกระเทียมด้วยนะครับ
อันนี้ก็นมโอวัลตินนะครับแล้วก็M100
มีนม
2แพ็คนะครับ แล้วอันนี้ก็โอวัลตินซองก็มีนะครับ
โอวัลตินซองกาแฟสองถุง
กาแฟก็มีนะครับกาแฟซอง2ถุงนะครับ อันนี้ก็ รสดีนะครับ
แล้วก็สุด
แล้วก็ชูรสนะครับห่อใหญ่นะครับ
ห่อใหญ่สุดเลย
แล้วอันนี้ก็ซอสนะครับ ซอสน้ำปลาด้วยนะครับ เอาไม่เห็น <laughs> อันนี้ซอสนะครับ ซอส
ขอบคุณ FC ด้วยค่ะเด้อที่ซื้อของมาให้นะคะ
อันนี้ก็ เบอร์ดี้กระป๋องนะครับ เบอร์ดี้กระป๋อง
มี
F
กาแฟกระป๋อง
น้ำมันพืช
กาแฟกระป๋อง
มีน้ำมันพืช
อ๋อกาแฟ
แล้ว
ซอสหอยซอส
กระป๋องกาแฟกระป๋อง
โอวัลติน
แม็กกระเทียม โอวัลติน M150
เยอะแยะเลยครับ เยอะแยะเลยครับขอบคุณ
กาแฟ
FC มากนะครับ ที่
โอ้ทั้งกระป๋องทั้งไม่กระป๋องนะคะเด้อ
ให้ลุงถิ่นเอามาให้นะครับ
ครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ FC ที่
แล้วเก็บเงินหรือเปล่านี่
ส่งมาให้ฮะ
ลุงถิ่นเก็บเงินหรือเปล่า
เก็บดิ
ขอบคุณ
เหรอนึกว่าให้ลุงถิ่นเอามาให้ฟรี
ผู้ใจดีนะคะเด้อที่
ไม่ ลุงม็อกต้องจ่ายลุงถิ่นนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะ 4,000 นะครับลุงม็อกต้องจ่ายบ่าวถิ่นนะครับ
นี่นะครับเด้อมันไม่แจ้งนะครับนะแดดส่องครับ
อันนี้ก็คือ FC ส่งมาให้
อันนี้นะครับ หลักฐานนะครับขอบคุณ
ป้าเอามาให้นะครับ
FC มากนะครับ ที่ให้ลุงถิ่น
ขอบคุณอย่างสูงเลยครับนะ FC
เอามาให้นักข่าวทานนะครับ
งบ 2,000 นะครับ เอาไว้ให้น้องนักข่าว
รวมกับลุงม็อกป้าถอนครับแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะครับ ที่มาทานด้วยกันนะครับ
มีขนมมีโอวัลตินมีกาแฟ
ขอบคุณ FC นะครับ FC ที่สั่งซื้อผ่านลุงถิ่นนะครับ
แล้วก็มีของใช้ที่ว่าเอาไว้ใช้แบบป้าถอนแบบไม่ต้องซื้อเอง เพราะว่าส่วนมาก FC ก็จะซื้อเป็นพวกอาหารอะไรมาเนาะแต่พวกน้ำมันพืชพวกอะไรเนี่ยโอเคเราก็ช่วยกันเนาะโอเคขอบคุณอย่างสูงนะครับ
เยอะแยะครับเยอะแยะ นี่ครับนี่ นะครับมาถึงแล้วนะครับ
มีน้ำปลา
ขอบพระคุณอย่างสูงมากนะครับ
มีซอสซีอิ๊วน้ำมันพืชรสดีผงชูรสนะครับ แล้วก็มีกระเทียมด้วยนะครับ มาให้เนาะแล้วก็มีนมให้ป้าถอนแล้วก็ กาแฟ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังให้ลุงม็อกด้วยครับ จะได้มีกำลังแข็งแรงแข็งแรงนะครับเลยค่ะต่อนะครับ
ค่ะ กินด้วยกัน
แล้วก็อัน
โอเค
ทั้งทีมเลยนะ
ส่วนอันนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม
อันนี้เด้อครับเด้อ อันนี้เป็นมะกระโบกนะครับเป็นมะกระโบก กระบอกที่คั่วเสร็จแล้วนะครับ นี่ตะมอกทำการ
ตอน
เอาใส่ตะกร้าล่อน
ไป
เกลือออกนะครับ
อำเภอ
แล้วก็แพ็คใส่ถุงนะครับถุงละ1
ไม่
กิโลนะครับ ตะมอกจะแพ็คใส่ถุงนะครับ
เห็นบอกว่าที่ส่งมาให้ตะมอกตะโดนแล้วหนูก็บ่รู้
แม่อะไรเนาะ
ยังมาไม่ถึงคนละคน
อันนี้อันนั้นเขาส่งทางอื่น
นี่เด้อครับเด้อ วิธีการนะครับ อันนี้ก็ตะช่างนะครับ
แม่แพน เคยได้ยินบ่
นี่นะครับแพ็คใส่ถุงละ1 กิโลแล้วนะครับแพ็คใส่ถุงละ1โลนะ
แม่แพทแม่แพน
แม่แพท
ครับ
แม่เพชร เอาไปเปลี่ยนมาแม่เพชร
เห็นไหมครับถุงละ1 กิโลนะครับ
เบิร์ดฮันนะบอก
แม่น
ส่วนตอนนี้ต้องเห็นไหมเห็นเม็ดเกลือไหมครับ เห็นเม็ดเกลือไหม เม็ดเกลือเล็กๆนะครับ
เยอรมันหรือออสเตรเลีย
ต้องเอาใส่ตะกร้าก่อนนะครับ แล้วก็ร่อนแบบนี้นะครับร่อนให้เกลือออกนะครับ เกลือจะได้ไม่ปนเข้าไปนะครับเนาะ เดี๋ยวมันจะหนักเกลือนะครับ นี่เราต้องทำแบบนี้นะครับเขย่าเขย่าเอาใส่กระต้าแล้วเขย่าเขย่านะครับ เพื่อให้เม็ดเกลือร่วงออกนะครับ ก่อนเอาใส่ถุงนะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เวลาเม็ดเกลือร่วงออกครับ นี่จะเห็นเม็ดเล็ก ๆ ครับ เห็นเกลือเลยครับ เห็นเป็นเกลือเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับเนาะ จะได้จัดส่งให้กับ FC เลยครับเด้อ
ขอบคุณนะครับ เนี่ย
นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
แพ็คเสร็จวันนี้ก็จะลงไปส่งเลยนะครับ มันหลายขั้นตอนนะครับเนาะกว่าจะแพ็คกว่าจะกรอกถุงกว่าจะคั่วอีก กว่าจะไปรับมาอีกนะครับสำหรับ FC ท่านไหนที่สั่งมาถ้ามันช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บางทีก็ไม่มีว่าเวลาว่างนะครับเนาะบางทีก็รับนักข่าวด้วยทำกับข้าวให้น้องๆเขากินด้วยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับเนาะ
นี่
นี่เดินทางมาถึงเลยเด้อครับเด้อนี่คั่วแล้วคั่วแล้ว
ผมสวัสดีครับ
นี่ครับ เขาขึ้นมาแล้วนะครับ เขาเพิ่งขึ้นมานะครับ
มาส่งมาถึงเลยครับ
นี่เขาขึ้นมาถึงแล้วนะครับ
เมื่อวานให้มันไม่ขอมือไม่ได้
นี่ครับ ชุดที่ลงไปนอนรีสอร์ทนะครับ
ไม่จนตลอดปีตลอด
เยอะเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่งคั่วเสร็จแล้วพ่อ เดี๋ยวเขาขายเปล่านี่จะกินยังโค
กินเลย
ขอบพระคุณแม่แพทย์มากนะครับ ที่
เสร็จแล้วเออคั่ว
สั่งลุงถิ่นเอามาให้นะครับ ซื้อผ่านลุงถิ่นนะครับ
ยังไปเอาซื้อเขาไม่เอา
บอก
เออยังไปเอิร์ซื้อเขา อันนี้ส่งเป็นคลิปเบอร์เล่า ว่า
เอาคือไม่บอก
มาไหนเนี่ยแล้ว
เจ้าของกระตันไปตันไป
ช่วยยกหน่อยแม่บอกให้เอาไปกินเลย
กินเลย
เดี๋ยวเขากินตรงนี้พอกินตรงนี้
ขอบคุณแม่แพทย์นะครับ ที่สั่งซื้อมะกระบอกนะครับ
วัด
วัด
นายอำเภอออกมาไง
วันนี้นายอำเภอมา
พกอะไรพกที่เอามาชุดก่อนนั้นแล้ว
เขาลงไปแล้วชุดหนึ่ง
ไม่เป็นไรเพราะวันนี้ภารกิจผมแค่จำลอง กลับไปตามหาให้ได้ว่านมเปรี้ยวคือของใคร
อะไรนะ
นมเปรี้ยวของนั้นคือของไทยใช่ไหม
เนาะจะได้เงินใช้สักทีทั้งเรื่อง โอ้โหใครยังไม่กินนมมากินนมเนี่ย
ไม่ได้ถ้าเกิดเขาไปตรวจได้ในมือ
เบกอย่ากวนน้องเบกอย่ากวนน้อง
เออ ไม่ยอมรับตอนนี้
นี่ครับ เยอะแยะมากครับ รถก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เขาขึ้นมาจากรีสอร์ทนะครับ
น้ำแข็งเล็กเข้ามา
บอกว่าเขารู้ว่าใครขึ้นไป
ถังน้ำแข็งเลขอะไร
น้ำแข็งเล็กอยู่ฝั่งพี่กีนะ
อ๋อ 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 ถังน้ำแข็งกันนะ
เขาให้สัมภาษณ์เมื่อเช้า
ขอจบคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
รู้ตัว